คิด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 สนุก สนุกคิด มาฟังมาอ่านมาดู ถ้าอยากจะรู้ ก็ต้องคิด นั้นเสียงอะไรพวกเราลองฟังฟังแล้วก็ต้องคิด นั้นเสียงอะไรพวกเราลองอ่านอ่านแล้วก็ต้องคิด ใครทำอะไรพวกเราลองดูดูแล้วก็ต้องคิด ได้ฟังได้อ่านได้ดูได้รู้และได้คิด ได้ฟังได้อ่านได้ดูได้รู้และได้คิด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 สนุก สนุกคิด พวกเราสนุกคิดคิดสนุก สนุกคิดคิดสนุก สนุกคิดคิดสนุก
สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนขอต้อนรับเข้าสู่รายการคิดสนุก พี่ปอนมารายงานตัวแล้วค่ะ เด็กๆคะวันนี้นะคะเราจะได้สนุกกับคิดสนุกเชาวปัญญาพี่ฟอนเตรียมเกมสนุกๆมาสนุกกับเด็กๆทุกๆคนเลยและแน่นอนในคิดสนุกเชาวปัญญานะคะพี่ฟอนเล่นคนเดียวไม่ได้ค่ะพี่ฟอนก็มีสมาชิกคิดสนุกที่น่ารักมาเล่นด้วยกันวันนี้ด้วยสวัสดีค่ะสมาชิกคิดสนุก
สวัสดีค่ะพี่ฟอน
สวัสดีเด็กๆทุกๆคนค่ะได้ยินเสียงพี่ฟอนชัดเจนไหมคะ
ชัดค่ะ ชัดเจนครับ
โอเคพร้อมที่จะเล่นเกมสนุกๆด้วยกันหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
เด็กๆทั้งบ้านค่ะก่อนที่เราจะเริ่มเล่นเกมด้วยกันนะคะ เราต้องมีอุปกรณ์ช่วยนิดนึงค่ะพี่ฟอนอยากได้สีสามสีก็คือสีฟ้า ชูสีฟ้าหน่อยเร็ว
ฟ้าฟ้าฟ้า
สีแดง
แดง
และสีเหลือง สามสีนี้นะคะจะเป็นอะไรก็ได้ เราจะไว้ใช้ตอบ สิ่งที่เราอยากตอบซึ่งข้อของเราทั้งหมดเนี่ยจะมีสีฟ้าสีแดงสีเหลืองถ้าเด็กๆอยากตอบข้อสีฟ้าก็ต้องชูสี ฟ้า ใช่เลยค่ะนี่ก็คือวิธีการเล่นง่ายๆที่เราจะสนุกไปพร้อมๆกันได้ทุกๆคนเลย เด็กๆค่ะ เกมของพี่ฟอนพร้อมแล้วเด็กๆพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
เกมแรกของเราในวันนี้มีชื่อว่าเกม
เงาเงาเงา
ใช่เลยค่ะสมาชิกคิดสนุก เกมเงาเงาเงานะคะ ก็คือจะมีภาพต้นแบบ แล้วก็จะมีเงาสามเงา เด็กๆเลือกเงาที่ถูกต้องให้ได้ในเวลา ห้า วินาที พร้อมไหมคะ
เร็วมากเลยค่ะ เร็วมาก
ตั้งใจดูดีๆนะ ใช้สายตาอันคมเฉียบของเด็กๆทุกๆคน ไปเล่นเกมด้วยกันเลย โอ้โห ข้อสีฟ้า สีแดงหรือสีเหลือง
สีเหลืองครับ
และคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อสี เหลืองค่ะ มามาเล่นกันต่อเกมเงาเงาเงายังเหลืออีกสองรอบค่ะ เกมเงาเงาเงารอบที่สองละเอียดขึ้นนะ เด็กๆตั้งใจดูดีๆ สู้ๆค่ะเด็กๆทุกๆคน ลุย โอ้หาเงาของเจ้ากวางให้เจอ สีฟ้าเต็มจอเลยค่ะ และคำตอบที่ถูกต้องของเงาข้อนี้ก็คือ สีฟ้าค่ะ โอ้โห สมาชิกคิดสนุกมีสายตาที่คมเฉียบมากๆเลย
หนูเจอที่มันผิดข้อหนึ่งแต่หนูไม่เจอข้อข้อไม่หนูหนูไม่เจอข้อหนึ่งค่ะ
ไม่เป็นไรนะคะ ค่อยๆเล่นได้ มาค่ะเด็กๆทุกๆคนเรามาเล่นเกมเงาเงาเงารอบที่สามกันดีกว่า รอบนี้เป็นรอบสุดท้ายของเกมนี้แล้วนะ เด็กๆทุกๆคนตั้งใจดูดีๆ หาเงาที่ถูกต้องให้ได้ค่ะ สีฟ้า สีแดงหรือสีเหลือง ติ๊กตอก ติ๊กตอก ติ๊กตอก
สีแดงค่ะ
โอ้โห ตอบอย่างรวดเร็ว และคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อสี แดงค่ะ เงาสีแดงนั่นเองเก่งมากๆเลย สมาชิกคิดสนุกคะ เหนื่อยหรือยังคะ
ยังค่ะ
งั้นไปต่อกับเกมที่สองในวันนี้เลยค่ะ เกมที่สองมีชื่อว่าเกม
อะไร
อะไรหายไป แล้วอะไรหายไปคะเด็กๆ
ไม่รู้ค่ะ
<laughs> จะรู้ได้ไงเนาะพี่ฟอนยังไม่ได้หยิบออก พี่ฟอนจะมีของให้เด็กๆดูนะคะ เยอะแยะเต็มไปหมดเลย พยายามดูว่ามันคืออะไร และอยู่ตรงไหน เพราะพี่ฟอนจะแอบหยิบออกหนึ่งชิ้น สองชิ้น แล้วก็สามชิ้น ถ้าเด็กๆดูและจำได้เด็กๆก็จะตอบได้ค่ะ มาเล่นเกมอะไรหายไปด้วยกันเลยค่ะ โอ้โหสัตว์เต็มไปหมดเลยค่ะ
มีอะไรมั่งเนี่ย
เพนกวิน เออ
ดูตำแหน่งมันด้วยนะ
เหรอเหรอ
และอะไรหายไป ข้อสีฟ้าสีแดงหรือสีเหลือง
กวิน เพนกวิน
สมาชิกคิดสนุกตอบกันอย่างมั่นใจว่าเป็นข้อสีฟ้าเพนกวินนั่นเอง ซึ่งเป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ โอ้โหความจำดีมากๆงั้นมาเล่นเกมนี้กันต่อ กับเกมอะไรหายไปรอบที่สองรอบนี้จะหายไปสองตัวนะเด็กๆตั้งใจดูดีๆนะคะ ดูภาพเดิมเลยนะคะใช่ดูภาพเดิมเลย
นกกระรอกกวางมูส
โอเคนะและอะไรหายไป ข้อสีฟ้าสีแดงหรือสีเหลือง
แดงค่ะแดง
สมาชิกคิดสนุกของพี่ฟอนตอบด้วยความมั่นใจว่าข้อสีแดงซึ่งเป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ โอ้โหเล่นเกมนี้กันคึกคักมากๆเลยไปต่ออีกสักหนึ่งรอบดีไหมคะ
ดีค่ะ ดี
โอเคค่ะงั้นเรามาเล่นเกมอะไรหายไปรอบที่สามรอบนี้หยิบออกสามตัวนะ เอาแล้วนะ อะไรหายไป ข้อสีฟ้าสีแดงหรือสีเหลือง
สีเหลืองค่ะ
และสิ่งที่หายไปอยู่ในข้อสี เหลืองค่ะ โอ้โหสมาชิกคิดสนุกของพี่ฟอนจดจำตำแหน่งและรายละเอียดได้ยอดเยี่ยมมากๆเลยไปต่ออีกเกมหนึ่งดีไหมคะ
ดีค่ะ
ดีไหมคะ
ดีค่ะ
โอเคค่ะเด็กๆคะเกมสุดท้ายในวันนี้มีชื่อว่าเกม จับผิดภาพ
ผิดค่ะ
เกมนี้นะคะจะมีภาพสามภาพอยู่ในกรอบสีสามสีสีฟ้าสีแดงและสีเหลืองเด็กๆดูภาพทั้งสามภาพเปรียบเทียบกันไปมาทั้งสามภาพหาให้เจอว่าภาพในกรอบสีอะไรแตกต่างไม่เหมือนเพื่อนพร้อมไหมจ๊ะ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วมาเล่นเกมจับผิดภาพรอบแรกด้วยกันเลยค่ะ ดูดีดีดูดีดีนะจ๊ะเด็กๆดูดีดีดูดีดี ข้อสีฟ้าสีแดงหรือสีเหลือง และสีฟ้าเป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ ยากไหมคะสมาชิกคิดสนุก ยากไหมคะสมาชิกคิดสนุก
ไม่ยาก
งั้นไปต่อนะโอเคไหม
โอเคค่ะ
มาจับผิดภาพรอบที่สองกันต่อเลยค่ะเด็กๆ สายตาอันคมเฉียบของเด็กๆจะหาเจอไหมว่าข้อสีฟ้าสีแดงหรือสีเหลืองที่ไม่เหมือนกัน ข้อสีอะไรคะ และคำตอบที่ถูกต้องอยู่ในข้อสี เหลืองค่ะ ข้อสีเหลืองแตกต่างไม่เหมือนเพื่อนนั่นเอง สมาชิกคิดสนุกขาเหลืออีกหนึ่งข้อไหวไหม
ไหวค่ะ
ไปต่อไหม
ค่ะไหวค่ะ
โอเค งั้นเด็กๆขามาเล่นเกมจับผิดภาพให้ได้ ในรอบสุดท้ายค่ะลุย ข้อสีฟ้าสีแดงหรือสีเหลือง
สีแดงรู้แล้ว
เด็กๆสมาชิกคิดสนุกของพี่ฟอนตอบข้อสีแดงกันเต็มจอเลยค่ะ และสีแดงเป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ โอ้โหยอดเยี่ยมจริงๆเลยเด็กๆค่ะได้เวลาที่จะทำมือของเราให้ว่างแล้วค่ะ และขอมือสองมือข้างหน้าลำตัวแบบนี้ และ ตบมือดังๆให้กับตัวเองเลยค่ะ วันนี้เด็กๆทุกๆคนยอดเยี่ยมมากๆเลย เด็กๆรู้ไหมว่าการที่เราเล่นเกมสนุกสนานด้วยกันจะตอบถูกหรือตอบผิดไม่สำคัญเท่ากับเราได้ใช้ช่วงเวลาดีๆร่วมกันได้สนุกและได้คิดคิดสนุกไปด้วยกันนั่นเองค่ะขอบคุณสมาชิกคิดสนุกทุกๆคนในวันนี้นะคะที่มาเล่นเกมด้วยกันค่ะวันหลังมาสนุกกันใหม่นะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆขอบคุณสมาชิกคิดสนุกมากๆค่ะ เด็กๆทางบ้านค่ะพวกเราก็เล่นเกมสนุกๆในคิดสนุกเชาวน์ปัญญากันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปได้เวลาไปพบกับสมาชิกคิดสนุกประจำวันในวันนี้แล้วค่ะเราไปดูด้วยกันนะคะว่าวันนี้เขาคือใคร
สวัสดีค่ะพี่ฟอนหนูชื่อพินธีราโพธินำแสงค่ะชื่อเล่นชื่อน้องพลอยใสค่ะสมาชิกคิดสนุกหมายเลขหนึ่งหนึ่งแปดสาม
<coughs> วันนี้หนูจะมาเล่าหัวข้อเรื่องหนังสือที่หนูชอบค่ะ เรื่อง แกะอยู่เกาะค่ะ เรื่องนี้สอนให้เพื่อนๆและหนูรู้ว่า ถ้าเกิดว่าเรามาที่ทะเลเราไม่ควรทิ้งขยะลงไปในทะเล เพราะจะทำให้ทะเลเน่าเสีย และ สัตว์ทะเล หรือสัตว์น้ำก็ยังตายด้วยค่ะ และถ้าเกิดว่าเรา นั้นไม่ยอมเก็บออกจากทะเล ยิ่งทำให้สัตว์น้ำตายเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะชอบหนังสืออันไหน อย่าลืมมาบอกพลอยใสด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณสมาชิกคิดสนุกพลอยใสหมายเลขหนึ่งหนึ่งแปดสามมากๆเลยค่ะ สำหรับหนังสือเล่มโปรดเรื่อง แกละอยู่เกาะค่ะ เด็กๆคะพี่ฟอนอยากให้เด็กๆทุกๆคนไปที่ไหนก็รับผิดชอบที่นั่นเหมือนกับแกละนะคะถ้าใครมีโอกาสลองหาหนังสือแกละอยู่เกาะอ่านดูนะคะขอบคุณพลอยใสมากๆเลยค่ะ แล้วถ้าเด็กๆทางบ้านที่ดูอยู่คนไหนนะคะอยากมาเป็นสมาชิกคิดสนุกประจำวันเหมือนกับน้องพลอยใสเด็กๆสามารถสมัครมาเป็นสมาชิกได้ที่ Facebook Fanpage คิดสนุกค่ะ พี่ฟอนรอสนุกกับเด็กๆอยู่นะสมัครเข้ามากันเยอะๆเลยค่ะมีกิจกรรมมากมายรอเด็กๆอยู่ค่ะ และในวันนี้นะคะก็หมดเวลาของรายการคิดสนุกแล้วค่ะแต่พวกเราจะกลับมาสนุกด้วยกันใหม่ที่นี่ทุกๆเย็นวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปทาง เอ แอล ที วี ทีวีเรียนสนุกช่องดิจิตอลหมายเลขสี่ค่ะ วันนี้พี่ฟอนขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะมาสนุกกันใหม่นะ